แนะนำวิธีการใช้เงินเป็นระบบ แล้วก็เงินเหลือนะคะ อย่างเวลาเงินเข้าเนี่ย ทุกต้นเดือนเนี่ยข้าเจ้าจะเคลียร์พวกค่าใช้จ่ายจำเป็นให้เรียบร้อย ส่วนค่าประกันเนี่ยข้าเจ้าก็ออมอยู่แล้วนะคะ ด้วยการตัดบัตรเครดิต Continuous 65% ของเงินที่ข้าเจ้าหาได้ข้าเจ้าออมในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิต เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวคือ เงิน หมดก่อนจะหมดลมหายใจ ไม่อยากจะเป็นคนแก่ที่ น่าเบื่อ มีแต่คนหนี อย่าง วันที่ 9 ถึง 12 เนี่ย เพื่อนจากเชียงใหม่เพื่อนพยาบาลจะมาเห็นไหม เขาก็ชวนข้าเจ้าไปทะเล แชร์ค่าใช้จ่ายกัน เห็นไหมข้าเจ้าก็ไปกับเขาได้ กูมีตังกูมีตัง เราต้องอยู่กับคุณค่าแท้ค่ะว่าอันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็นนะคะ อย่างข้าเจ้าไปซื้อของในห้างนะคะข้าเจ้าก็ต้องดูก่อนว่ามีส่วนลดอะไรบ้างอย่างวันนี้ก็ได้ลดถึง 15% นะคะ ใช้ point ของ The Mall The Mall เขาจะมี point ไง เวลาเราซื้อของเราต้องแจ้งเบอร์โทรนะ เป็น member เขานะหรือ เวลาจะไปกินอาหารวันนี้ไปกินโออิชิบุฟเฟ่นะคะ ตรงสามย่าน ราคา 700 กว่าบาท เหลือ 600 กว่าบาท เพราะ กดซื้อคูปองใน Lazada ได้ลดไปเป็น 100 บาทเลยนะคะ ก็จะทำให้เราอะเหลือเงินเพิ่ม 100 ไง ดังนั้นเงินเล็กๆน้อยๆที่ข้าเจ้า ประหยัดได้เนี่ย ทำให้ข้าเจ้าอะใช้เงินสบายขึ้น อย่างเช่นรถไม่จำเป็นต้องใช้ตัดทิ้ง คอนโดไม่จำเป็นต้องอยู่ เพราะว่าข้าเจ้าเป็นแบบออนไลน์ไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ไป รู้จักกับท่านบอสเจ้าของของวิลล่ามังคลา ซึ่งท่านอะมีแบบ บ้านมีบ้านสวยๆ เป็นแบบ เกสต์เฮาส์อะเป็นเหมือน hotel แต่ว่า เป็นแบบระดับ high class นะคะ ทั่วประเทศ ข้าเจ้าก็ อาศัยเป็นลูกค้าของท่านไง ก็ไปอยู่โรงแรมของท่านได้ ก็ประหยัดเงินค่าอยู่คอนโดตั้งเยอะนะไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางค่าอะไรจ่าย นอนจ่ายจบจบเห็นไหมคะ ก็จะทำให้ข้าเจ้าเหลือเงินใช้ชีวิตเพิ่มนะคะ เพื่อนๆลองสำรวจดูว่าอะไรที่ประหยัดอะไรที่ลดได้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเหนื่อยในการวิ่งหาเงินไง ลองดู